พี่โอ
เต้ย ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแล้วนะ พี่เอาของมาคืนเขาแล้ว
แล้วพี่โจเขาว่าไงบ้างอะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรนะ ต่อไปเนี้ยเราก็อย่าไปร้านนั้นอีก เข้าใจไหม
ครับ แล้วพี่จอมเขามาทำอะไรอะ เรื่องที่พี่ถูกสารวัตรนักเรียนจับหรือเปล่าครับ
ใครบอกเต้ยอ่ะ
ก็ พวกเพื่อนผมได้ยินเด็กม.5 พูดกันว่าพี่อะโดนจับมา ตอนนี้ก็น่าจะรู้กันทั้งหมดโรงเรียนแล้วมั้ง
ดังอีกแล้วโอ้ย
ผมจะไปสารภาพกับพี่จอมนะ เรื่องที่พี่ไปร้านเกมอะแล้วช่วยผมอะ
ไม่ได้นะเต้ย ถ้าเต้ยไปบอกพี่จอมอะ เรื่องทั้งหมดที่พี่ทำมาก็สูญเปล่านะสิ
แต่ว่า พี่จอม
เต้ยไปตามต๊อดกับโอ๊ตมาไป วันนี้กลับกับพี่
ครูเตยว่าไงบ้างอะ
เดี๋ยวให้คุยที่บ้าน พูดกันมากก็ตามที่รถแล้วกัน
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ